ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า
คณะนี้เอาแค่เดียวหรือว่าแบ่งสองคณะ เอาส่วนเดียวเลยเดียวเอามา
ขอสวัสดีคณะ ขอสวัสดีคุณแม่ญาติธรรมทุกๆท่าน พวกหนูเดินทางมาจากบ้านหนองดาน โดยการนำท่านพระครูปทุมถาวรวัดคณะหลานเจ้าปู่สิมาขับร้องสรพัญญาในมือนี้มีอยู่ก่อนเดียว คือกองข้าวน้อยฆ่าแม่ พ่อแม่เอ๋ย กล่าวถึงยายแม่หมาย ผัวเล่าตายหนีจาก ฝากแต่ลูกไว้ให้ ท้องเลยได้อยู่นำ ฝนตกห้ำเดือนหกแล้ว ท้องทำหน้าอยู่กับแม่ เหตุนี้แม่ละพี่น้อง ท้องเลยได้ฆ่าแม่ตาย พี่น้องเอ๋ย
บัดนี้ จะ ได้กล่าว ประวัติเรื่องราวกองข้าวน้อยฆ่าแม่ ใน สมัยแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตาทอง บ้านนั้นมีอาชีพทำนาจะกล่าวถึงลูกกำพร้า ที่ชื่อว่าเจ้าทอง เดือนหกฝนตกน้ำนองจะกล่าวถึงเจ้าทองพาควายไปไถนา เจ้าทองทำนากับแม่วันนั้นสายแท้ รอแม่ไม่เห็นมา เจ้าทองหิวข้าวจนตาลายหิวจนแสบไส้ทั้งจมทั้งไถนา จะกล่าวถึงแม่ความเจ้าทองหาบเอากองข้าวน้อยไปส่งลูกที่นา พอมา ถึงก็เอิ้นใส่ลูกให้เจ้าผูกควายไว้ มากินข้าวซา แม่เอาข้าวมาส่งจานแล้วขอให้ลูกแก้วมากินข้าวสาลา มีแจ่วบองพร้อมทั้งปิ้งปลามากินซาลูกลาแม่เอามาส่งให้ เจ้าทองพอเห็นกองข้าวน้อยย่านข้าวมีหน่อยเลยห้องมาใส่ กองข้าวใหญ่ เป็นยังเบามา โอ้ยอีหามึงแพงไว้ท่าผู้ใด แม่เลยตอบกับลูกว่า กองข้าวน้อยก็จริงอยู่ล่ะแต่ว่ามันแน่นใน กินสะก่อนจึงว่ามารดาลูกจะรู้ว่ามันน้อยหรือมันใหญ่ เจ้าทองหิวข้าวเหลืออดเลยโปรดแอกน้อยจะฆ่าแม่ทันที แม่ เห็นว่าลูกจะมาตีเลยวอนให้ลูกปราณี อย่าตีแม่เด้อลูกเด้ออย่าตีแม่เด้อลูกหลาน เจ้าทองไม่ฟังคำแม่สักหน่อยจับได้แอกน้อยตีใส่หัวมารดา ตีจนแม่มรณาไม่มีความปราณีไม่มีความเมตตา ข้าแม่ตายทั้งกับปานก้องข้าวพอเปิดออกแล้วก็เศร้าพอมองเห็นเลือดมารดา ว่าจะกินข้าวก็กินไม่ลงกอดศพแม่ตนแล้วก็หลั่งน้ำตา แม่จ๋า ลูกผิดไปแล้วอภัยให้ลูกแก้วเถิดนามารดา ข้าแม่ตายเพราะความโกธายมพบาลคงพาลูกลงอเวจี เจ้าทองก็คิดกลัวบาปเลยสร้างเป็นธาตุบรรจุกระดูกมารดา เลยใส่ชื่อธาตุกองข้าวน้อยเพื่อล้างรอยบาปกรรมที่เคยทำมา นี่แหละนะ ความหิวของคนหน้ามืดมัวมนฆ่าแม่ตนจนมรณา ขอความหิวจึงฆ่าแม่ตายขอเตือนลูกหญิงชายอย่าเป็นอย่างว่ามา ถ้าอยากเห็นขอเชิญไปดู ธาตุกองข้าวน้อยตั้งอยู่ที่บ้านตราดทอง จังหวัดนั้นชื่อยโสธรถ้าอยากเห็นเชิญทอนไปดูที่ทุ่งนา เป็นจังได นอท่านผู้ฟังบทสารพันของวัดศรีสำราญว่ามา กองข้าวน้อยม้วนบาลงป่า ถ้าม้วนแล้วนะโอกาสหน้ายังมี ถ้าม้วนแล้วนะ ช่วยปรบมือให้พวกหนูที
สวดสวด
ค่ะจบแล้วนะคะจาก คณะหลานเจ้าปู่บ้านหนองด่านอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองค่ะ
ผู้มอบรางวัล เอ้ยคันแม่น้อยปณิกขาวว่าลงแล้ว